สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้เราก็จะมีประเด็นนะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ คงจะหลายประเทศหน่อยครับแต่ว่า โดยภาพรวมแล้วครับมันก็จะมาลงที่ กัมพูชา ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้มันมีกระแสการวิเคราะห์ในเชิงฮิตกันมากเลยฮะที่กำลังบ่งบอกว่า โลกฮะกำลังล้อมกัมพูชาอยู่คือเราต้องการจะสื่อว่าณขณะนี้ครับกัมพูชาเนี่ยกำลังถูกลายล้อมด้วยประเทศ ที่ดูเหมือนว่าอาจจะแสดงความไม่เป็นมิตรก็ได้ครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ย แกว่งฮะหาเสี้ยนไปหมดเดี๋ยวก็ประเทศนู้นเดี๋ยวก็ประเทศนี้ฮะ จนทำให้เกิดการวิเคราะห์ที่มาจากฝ่ายไทยว่าตอนนี้นะ ถ้าหากว่าให้อเมริกานั้นนำเรือรบมาจอดเทียบท่า ที่ฐานทัพเรือเรียม อาจจะเป็นชนวนฮะของสงครามก็ได้ ในแถบนี้ นั่นก็คือกัมพูชาเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่สมรภูมิรบครับให้แก่มหาอำนาจสองฝ่าย นั่นก็คือที่มาจาก ตะวันตกกับตะวันออกครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าณขณะนี้ครับที่ประเทศสปป.ลาวเนี่ยนะก็มีรัสเซีย ส่งทหารเข้ามาครับประจำการที่นี่ ก็ในภารกิจเช่นการมาเก็บกู้ทุ่นทั้งหลายเนี่ยก็มี หรือว่าช่วยในการฝึกอบรมฮะให้แก่ทหารสปป.ลาวก็มี แล้วก็มีการขนอาวุธนะฮะขนาดเล็กเนี่ยเข้ามาก็มี ในขณะที่เวียดนาม เขาก็เพิ่งมีการแสดงโชว์ฮะ อาวุธปกรณ์ในวันครบรอบครับ ประจำปีของเวียดนาม ทีนี้ฝ่ายเราเองเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ครับที่สหรัฐอเมริกาเข้ามานะครับมาใช้ฐานทัพแล้วก็มีการเข้ามาขยายอิทธิพล ในแถบนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ของกัมพูชาอาจจะสร้างความไม่พอใจให้แก่รัสเซียหรือแม้แต่จีนครับจนกระทั่งก็ก่อเกิดเป็นสงครามขึ้นมาแล้วก็ทำให้สปป.ลาวก็มีการตระเตรียมกำลังนะฮะหรือแม้แต่เวียดนาม ก็มีการตระเตรียมกำลังแล้วก็พากันล้อมตีโอบนะครับบุกยึดดินแดน ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นกระแสข่าว แต่ผมก็บอกว่ากระแสข่าวดังกล่าวถามว่ามันดีไหมมันก็ดีต่อเราครับในแง่ของสงครามจิตวิทยานะครับ ในแง่ของสงครามจิตวิทยาเนี่ยมันดีฮะยิ่งตีแผ่ข่าวลักษณะเช่นนี้ออกไปซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าฝ่ายนู้นเนี่ย บางทีเขาก็ไปงับข่าวเหมือนกับปลางับเป็ดฮะเมื่องับเบ็ดไปแล้วถามว่าคิดไหมเขาคิดนะครับ เขาคิดฮะประเด็นเล็กประเด็นน้อยเขาคิดหมด ก็สร้างความปั่นป่วนได้นะครับคือทุกวันนี้กัมพูชาเขาก็มีเรื่องให้คิดอยู่เลยครับร้อยเรื่องพันเรื่องแล้วก็เพิ่มเรื่องอย่างนี้เขาอีกถามว่าคิดไหมคิดอย่างแน่นอน มันก็ใช้ในทางสงครามจิตวิทยาอยู่แล้วครับเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เมื่อก่อนนั้นฮะก็เอ็นเอียงไปหาจีนตลอดแล้วจีนเนี่ยก็ไม่เคยมีการเข้ามาแทรกแซงหรือว่าใช้หลักคำว่าสิทธิมนุษยชนกับกัมพูชา เหมือนประหนึ่งว่าก็เหมือนเป็นการค้ำบัลลังก์ให้แก่นายฮุนเซนนะครองอำนาจอยู่ในประเทศนี้ได้ไม่มีปัญหา แตกต่างจากนโยบายที่มาจากตะวันตกครับตะวันตกเนี่ยก็มักจะมีการมาพูดในกัมพูชาว่า คุณควรที่จะเคารพครับ หลักที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนฮะ กัมพูชาเขาไม่ชอบ โดยเฉพาะผู้นำเขาไม่ชอบ เขาต้องการที่จะไป ครอบงำพลเมืองของเขา ให้ได้ทั้งหมด เหมือนอยู่ในเงื้อมือฮะ ผมบอกว่าหนึ่งคุณก็ต้องเป็นหนึ่งนะ คุณจะมาบอกว่าเป็นสองไม่ได้นี่เนี่ย คือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยเขาต้องการจะเป็นฮะในลักษณะเช่นนี้แต่ว่าตะวันตกเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน คือจะให้เขาไปลงทุนเนี่ยลงทุนได้แต่ว่าประเทศของคุณเนี่ยต้องเป็น ประชาธิปไตย ให้สิทธิแก่พลเมือง แต่ว่ากัมพูชาเขาเป็นไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็โยงมาถึงเรื่อง การมาสำหรับเรือรบของอเมริกาท่านผู้ชมครับ เราก็มีมุมมองของเรานะว่าข่าวที่มันออกไปนี่นะฮะ นั่นคือเป็นสงครามในเชิงจิตวิทยาในเบื้องต้น แต่อาจจะเป็นความจริงอย่างที่นักวิเคราะห์คิดได้นะแต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วง ปัจจุบันทันด่วนหรือว่าเร็ววันนี้ฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมครับมันต้องมีปัจจัยให้เกิดการก่อตัวอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนอ่าเมฆนะฮะกำลังลอยอยู่ใน ท้องฟ้า อาจจะมีกลุ่มฝนนะครับ มาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เยอะ ทีนี้การก่อตัวท่านผู้ชมครับ ผมยกตัวอย่างกันให้ฟังนะ การที่สหรัฐอเมริกาจะนำ เรือรบมาจอดนะฮะ จะกี่ลำก็ตามแต่ มันไม่ได้ก่อให้เกิดเรื่องของสงครามหรอกครับ ยังไงก็ไม่เกิดนะฮะ มันคงไม่ขนาดนั้นนะฮะแค่เอาเรือมาจอดถึงขนาดที่ทำให้จีนเนี่ย ต้องมาเปิดสงครามกันภายในเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันก็ดู แรงไปหน่อยเนาะ แรงไปหน่อยครับผมคิดว่าบทบาทของมหาอำนาจเนี่ยคงไม่ได้ทำเช่นนั้น เว้นแต่ว่ามันมีข้อยกเว้นนะครับเว้นแต่ว่า กัมพูชาเนี่ยนะครับจะอ้าแขนที่แบบว่าคุณโอเวอร์โอวังเกินไปหน่อย เช่นให้อเมริกานำขีปนาวุธไทพอนนะ นำมาติดตั้งได้ หรือนำเอาเรดาร์ไอ้ทาร์ตไข่เนี่ยท่านผู้ชมมาติดตั้ง ซึ่งแบบเนี้ยผมคิดว่าจีนเนี่ยเขาต้องมีปฏิกิริยาครับ และอาจจะมีการขู่กัมพูชาก็ได้ หากว่าคุณนะให้เขามาติดตั้งเนี่ย จีนมีแท่งเทียนท่านผู้ชมครับ แท่งเทียนเนี่ยมีหลายแท่งเลย พร้อมที่จะเสิร์ฟเลยฮะ พร้อมที่จะเสิร์ฟ ตรงนี้เราเรียกว่ามันเป็นชนวนเหตุนะ เป็นชนวนเหตุที่ทำให้มหาอำนาจรู้สึกว่าเฮ้ย กัมพูชาเนี่ยกำลังเปิดกว้างให้แก่มหาอำนาจอีกซีกโลกหนึ่ง มีการนำอาวุธฮะ ยุทโธปกรณ์มาติดตั้งเนี่ย จีนมองว่ามันเป็นภัยคุกคาม ถ้าแบบนี้ฮะ เป็นชนวนเหตุที่ทำให้จีนเนี่ยสามารถตอบโต้กัมพูชา จนกระทั่งมันก็บานปลายนะเกิดขึ้นภายใน หรืออาจจะเกิดเรียกว่าเป็นศึกภายในก็ได้ จีนอาจจะมาช่วยแทรกซึมนะครับ ทหารอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ ให้ก่อเป็นอีกหนึ่งกองทัพก็ได้ เพราะฉะนั้นบทบาทของมหาอำนาจเนี่ยเขาก็มี action อยู่แล้ว และในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะพลเอกสไลดึกนะฮะสไลดึกเนี่ย หายตัวไปแบบลับๆ หายไปไหนจ๊ะ มีข่าวลือว่านู่นหนีไปจีนมั่ง หนีไปเวียดนามมั่ง แต่คนอย่างพลเอกสไลดึกเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนผู้รู้ธรรมชาติครับ เขารู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไง เลยชิงไปก่อน อืมท่านผู้ชมครับ งานนี้เรียกว่า เตรียมตัวสนุกฮะ เตรียมตัวฮาได้เลย เรื่องของการจะเกิดสงครามหรือไม่ขึ้นอยู่กับกัมพูชา เขาเป็นตัวแปรครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สหรัฐ ไม่ใช่จีนนะอยู่ที่กัมพูชาเลยครับนำมาเสนอเป็นข่าว สวัสดีครับ